โอเคครับผม <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับ อยู่กันในเซิร์ฟแท้หรือ Infest SEA กันเหมือนเช่นเคย และวันนี้ก็อย่างที่เห็นไม่มีอะไรมาก ไม่ได้จะมายิงบอส แค่แกบอกว่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์ทุกคนก็คือ ผมจะมานั่งฟาร์มผีพีชิวๆให้มันรีบเต็มจะได้แบบว่ารีบไปบูใช่ไหม แล้วดูไอ้บอสเวนี่มันเกิดดิ แล้วผมก็ไม่อยากจะทิ้งรถไง คือแบบผมฟาร์มมาได้ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าๆแล้วครับทุกคนเกือบเกือบสองชั่วโมง แล้วดูมันดิแบบว่าอยู่ๆมันก็เกิดมาเฉยเลย ตอนแรกผมก็ฆ่าบอสธรรมดาตัวเล็กๆน้อยๆฆ่าไปชิวๆนะครับ สักพักพี่เบิ้มเขาเกิดมา โอ้โห แล้วบอกเลยว่าเกิดมาเจอบอสตัวนี้ครั้งแรก มันชื่อว่าบอสอะไรนะตัวนี้ อยู่ใกล้ๆหน่อย อ่า ต้องเอาปืนปืนยิงสกิดมาถึงจะขึ้นชื่อ ชื่อว่า Mutant Boss ใช่ไหมครับ บอสมีพลังพิเศษ ซึ่งบอกเลยว่าผมเหมือนเคยได้ยินข่าวๆผ่านๆมาว่า ใช้กระสุนยิงเยอะมาก เป็นพันเล็กก็ว่าได้ใช่ไหม ใครรู้ช่วยบอกผมทีว่ามันยิงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่สายล่าบอสจนชำนาญไง ก็บอกเลยแล้วกันว่าบอสตัวเนี้ยยิงกี่นัดตาย รู้สึกว่ามันจะ drop ของคูณห้าป่ะหมายถึงว่า drop ห้าชิ้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองยิงปืนอันนี้สักแม็กหนึ่งที่มันจะ <laughs> คณามือพี่เขาหรือเปล่านะครับ ลองดู เลิก เลิก เลิกเลย คือเลือกเลยดีกว่า อืม แล้วก็ช่วยบอกผมทีได้ผมอยากรู้เป็นข้อมูลส่วนตัวว่า เวลาท่านผู้ชมเนี่ยเจอบอสพวกนี้จะฆ่าไหมมันคุ้มกับการลงทุนไหมแบบว่าจะถ้าผมมีรถเนี่ยผมสามารถกลับไปเอากระสุนมายิงมันได้แต่จะถามว่ามันจะคุ้มไหมผมไม่กล้าจริงๆว่ะเพราะว่าคิดว่ามันจะไม่คุ้มเว้ยซึ่งในคลิปนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยแค่มาถามให้ผู้ชมเฉยๆมาแจ้งแจ้งกล่าวบอกกล่าวเฉยๆว่าผมเจอแล้วผมจะหนีนะไว้ถ้ามันแบบเออคนดูบอกว่ามันคุ้มกับการยิงเอาแบบจริงจังนะเว้ยไม่ใช่ปัดให้กูยิงนะเว้ยเพราะว่าถ้าคลิปหน้าผมเจอถ้ามันคุ้มอ่ะผมจะยิงแต่ถ้าไม่คุ้มผมก็จะหนีแล้วลงทุนแบบว่ารีบไปหารถเซิร์ฟอื่นดีกว่าเพราะไม่ได้เสียเวลากับมันนะครับดูดิโหแล้วคือแบบตัวบะเอ็กนึงอะแอ็กนะดูดิโอ้โหแม่งคือบอกเลยว่าสวยจริง วันนี้ผมก็อุตส่าห์หลังปิดคลิปนั้นไปนะคลิปล่าสุดที่ผมลงไปผมก็ว่าเออมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆกะว่าจะแบบนั่นแหละมาสักนิดก็น้อยก็คือกะจะมาฟาร์มผีสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้ชั่วโมงกว่าๆนะครับและพี่เวนี่เขาเกิดอะครับผมทำไงได้ทุกคนโอ้โหพอแล้วคือเดี๋ยวผมหาทางหนีที่ไล่ก่อนโดยการที่ผมจะเคาะผีพวกนี้ก่อนจะไปยังไงวะผมจะขับรถแล้วออกอะทุกคนผมจะออกยังไงอะลองตีกันดิ <laughs> มีคนไหมในสถานการณ์เนี้ยอยากให้มีคนมาฆ่ากูมากเลยนะครับจะได้เจอพี่เบพี่เบิ้มของข้าหน่อยพี่มิวแทนเนี่ยนะครับโอ้โหนะฮะก็ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมที่แบบชำนาญเกี่ยวกับบอสตัวนี้ว่ามันคุ้มกับการยิงหรือเปล่ากระสุนทุกคนเพราะผมรู้สึกว่าหลายๆคนเหมือนจะเคยเห็นมันผ่านในกลุ่มนะผมไม่ได้ศึกษาแบบละเอียดแต่เคยเห็นผ่านในกลุ่มว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่านะครับทุกคนเออในคลิปนี้ก็อย่าลืมบอกผมด้วยแล้วกันต้องการความรู้จริงๆเพราะว่าถ้าแบบมันไม่คุ้มอ่ะคลิปหน้าเจอใจหนีเลยไม่เสียเวลามาอะไรเงี้ยนะครับแต่เนี้ยกูไปละแมน ไปละกูไปละโอ้โหตบตบทีแล้วถ่ายเป็นข้อเลยครับทุกผู้ชมโอ้โห แรง ไงก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะเอาตัวรอดนะครับไม่อยู่ละอยู่ไปก็ตายนะครับเฮีย บอสเวน มันทำเลยทุกคนโอ้โห รถใกล้พังด้วยนะครับแล้วไม่ใช่สพรีเมียมนะไม่มีแบบว่าซื้อที่ซ่อมมาซ่อมนะทุกคน แล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งฝากบอกระยะทางด้วยว่ามันไล่ถึงไหนทุกคน <laughs> ก็แค่นี้นะครับทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็แบบว่าเออมาสอบถามหน่อยเพิ่งเคยเจอครั้งแรกคนอื่นอาจจะเคยเจอจนแบบว่าจนจนเบื่อแล้วเปล่าแบบอะไรเงี้ยหลินกูผ่านไปเที่ยวนะก็หมายถึงว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะเคยเจอจนเบื่อแล้วแหละแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นไงทุกคนเออเพิ่งจะได้เจอก็เลยแบบว่าอยากจะถามเลยว่ามันมันคุ้มค่าไหมที่จะยิงทุกคนช่วยบอกผมแล้วกันนะครับผมไม่แบบว่าไม่แบบว่ายังไงอะ ก็ไม่เชิงแบบรีบหาของแต่แบบว่ามันจะคุ้มเหมือนบอสทั่วไปหรือเปล่าถ้าบอสทั่วไปเนี่ยมันใช้แค่ประมาณร้อยดัชใช่ปะล่ะร้อยกว่าเต็มที่ร้อยห้าสิบไม่เกินนี้แต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่าใช้เยอะมากๆแล้วของ drop ห้าชิ้นเนี่ยไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะครับก็ลองบอกเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเอาของไปเก็บดีกว่าทุกคนแล้วก็ซ่อมรถนั่นไม่ซ่อมดีกว่าเลย ผมว่า <laughs> ผมไม่เอาดีกว่าผมว่าขับไปขับกลับของก็ยังไม่เยอะมากเห็นไหมก็คือ เก็บไว้ฟังเซิร์ฟหน้าดีกว่า แม่งไม่น่าออกมาเลยเมื่อกี้น่าจะดิสเลยดีกว่านะครับโอเคก็เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปก็พากลับไปดิสโชว์แล้วกันว่าผมจะดิสรอดหรือเปล่าเดี๋ยวหาที่ดิสที่แบบว่าปลอดภัยปลอดภัยปลอดโปร่งปลอดโปร่งนะครับทุกคนโอเค ไงก็อย่าลืมนะครับฝากคอมเมนต์ให้ข้อมูลผมด้วยแล้วกันเพราะว่าอยากรู้จริงๆว่า <laughs> มันคุ้มค่าการยิงหรือเปล่าบอสตัวนี้นะครับ มาทุกคน จำใจต้องทิ้งรถคันนี้จริงๆว่ะ เหี้ยอุตส่าห์เจออุตส่าห์แบบ ฟาร์มมาได้ยาวๆแล้วฟาร์มชิวๆเลยนะครับ พี่เบิ้มแกมาทีกูแล้วไม่ชิวเลยนี้ทุกคนโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงนี้นะครับทุกคนชอบกดไลค์นะครับอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครกดไลค์ติดตามผมไปแล้วก็ขอบคุณมากครับเฮ้ยแล้วมันหายไปไหนแล้ววะรีแล้วเหรอ ถ้ามันรีแล้วผมจะได้ฟาร์มต่อ เฮ้ยมันหายจริงเหรอทุกคน ไปไหนวะพี่เบิ้ม เก็บกล้องก่อน หรือมันตามผมไปหน้าเมืองวะทุกคน เฮ้ยมันหายเหรอ มันมีเวลาแบบถ้ามันถ้ามันเกินเวลามันจะตายหายไปเหรอหรือยังไงวะ เนี่ยไม่รู้อ่ะทุกคน <laughs> โอเคไปละเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่แวะมาดูด้วยครับก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้แบบว่าตกใจเอออยากให้ดูเฉยว่ากูไม่รู้กูโง่นะครับช่วยบอกผมทีนะครับว่า <laughs> ควรทำยังไงกับมันนะครับทุกคนโอเคไปละขอบคุณครับ